คือจะบอกว่าเขาเก็บความเย็นได้ดีมากๆเลยนะคะ คือเราทดลองทดสอบมาแล้วนะคะ คือเรามีอันเก่าเนี่ยประมาณอยู่ 2-3 อันนะคะ เขาจะออกเหงื่อทุกอันเลยนะคะ แต่อันนี้นะคะ คือไม่ออกเหงื่อนะคะ คือเราเทสมาแล้วนะคะ ก็คือเขาจะเก็บความเย็นได้ตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ แล้ววิธีเขย่านะคะมาเห็นไหมเขย่าไม่มีน้ำหกนะคะ อันเก่าไม่ได้นะคะ น้ำหกนะคะ อย่างนี้ไม่ได้นะคะ แค่วางบนรถเหงื่อก็ออกค่ะเปียกรถแล้ว อันนี้ ทิ้งได้ทั้งวันทั้งคืนนะคะ และเขาก็สะดวกสบายยังไงคะ สะดวกสบายอย่างนี้ค่ะ เนี่ย วิธีเปิดหลอดพับลงใหม่พับลงใหม่นะ เอาให้เห็นชัดๆนะคะ ฟึบเป็นไงล่ะ เขามีหลอดในตัวด้วยค่ะ โดยที่เราแบบ ไปซื้อน้ำที่ไหนก็ไม่ต้องเอาหลอด ประหยัดหลอดช่วยร้านก็ประหยัดหลอดได้ด้วยนะคะ เนี่ยคือหลอดอันนี้คือใช้ดี เวลาดูดนะคะ มันจะพอคำค่ะ มันจะพอดีพอดีพอเหมาะกับปากเราเลยนะคะ เอาอีกรอบค่ะ
ไปดูไป ดูไปดูไป